ตัวสระว่ายน้ำเนี่ยจะมีความยาว ยี่สิบเจ็ดคูณเก้า เมตรนะครับ ก็เป็นไซส์ half โอลิมปิก มีแยกสระเด็กให้นะครับสำหรับน้องๆเพื่อความปลอดภัย แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างจะดีทีเดียวแหละ เฟรมอลูมิเนียมเนี่ยไม่ใช่ใช้เพื่อการตกแต่งความสวยงามอย่างเดียวนะ มันยังมีฟังก์ชันด้วยเพราะมันเป็น sliding shade นะครับผม เราก็สามารถเลื่อนได้ ถ้าสมมุติว่าแสงเข้ามาช่วงไหนเนี่ยก็สามารถปรับได้ ด้านหน้าของชั้นสามเนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็ก ซึ่งห้องนอนเล็กก็จัดว่าไม่เล็กนะ จริงๆแล้วเป็นไซส์ห้องนอนใหญ่ของทาวน์โฮมบางโครงการเลยก็ว่าได้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาหาทาวน์โฮมในแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงกันครับ เราอยู่กันที่โครงการ Town Avenue Merge รัตนาธิเบศร์ของแสนสิรินะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นทาวน์โฮมในแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยเพราะว่าตัวโครงการนี้อยู่ห่างจากรถไฟฟ้าสถานีสามแยกบางใหญ่แค่ หกถึงเจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าใกล้มากๆสำหรับโครงการจัดสรรแนวราบ เดี๋ยวโครงการจะเป็นยังไงตามผมเข้ามาดูทีละ step กันครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เป็นทางเข้าโครงการนะครับ เราจะเห็นลักษณะของงานดีไซน์ที่เป็นซุ้มทางเข้าเนี่ยจะเป็นแนวสไตล์โมเดิร์นซึ่งใช้เฟรมกล่องอลูมิเนียมเส้นตั้งกับเส้นนอนสานกันขึ้นมาเป็นซุ้มทางเข้า ตรงทางเข้าเนี่ยเราจะเห็นลักษณะที่เป็นการแบ่งแยกระหว่างทางเข้าของผู้อยู่อาศัยนะครับ ลูกบ้านกับ visitor ถ้าคนที่อยู่อาศัยลูกบ้านเนี่ยก็จะผ่าน Access Card เข้าได้เลย ส่วน visitor เนี่ยก็จะต้องแลกบัตรกับรปภแล้วก็เปิดท้ายให้เช็ค Security ก่อนนะครับตามกฎอ่ะเดี๋ยวเราตามเข้ามาดูกัน ด้านหลังผมตรงนี้นะครับก็เป็น Avenue Club ซึ่งเป็น Clubhouse ของโครงการนะครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันว่าด้านในเป็นยังไงบ้างไปเราจะเห็นลักษณะของตัวอาคารนะครับ จะเป็น สอง ชั้นดีไซน์ออกมาสไตล์ Tropical Modern นะครับ จะมีโถงเสาสูง แล้วก็มีชายคายื่นยาวออกมานะครับ มี space ในส่วนที่เป็นกึ่งข้างนอกข้างใน แล้วก็ space ในตัวอาคาร พอเราเดินขึ้นมาด้านบนเนี่ย มันก็จะเป็นส่วนที่เป็นชาน แล้วก็ต่อเนื่องไปยังสระว่ายน้ำ ตัวสระว่ายน้ำเนี่ยจะมีความยาว ยี่สิบเจ็ดคูณเก้า เมตรนะครับ ก็เป็นไซส์ half โอลิมปิก มีแยกสระเด็กให้สำหรับน้องๆเพื่อความปลอดภัย สระตรงนี้จะเป็นขอบน้ำล้นนะครับ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างจะดีทีเดียวแหละ เย็นๆนะครับ ช่วงนี้ผมมาอยู่เนี่ยประมาณสักสี่โมงเย็นก็บรรยากาศดีเงียบสงบในโครงการ ด้านบนของตัว Clubhouse ก็จะเป็นในส่วนของฟิตเนส ห้องฟิตเนสที่นี่เนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสอง แล้วก็สามารถมองวิวได้โดยรอบเลย ด้านหลังที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นส่วนของบ้านตัวอย่างแล้วก็สำนักงานขาย ซึ่งเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันครับ บ้านในโครงการ Town Avenue Merge เนี่ยนะครับจะมีอยู่แบบเดียวเป็นแบบพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรนะครับเป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น สาม ห้องนอน เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันนะครับทีละส่วนเลยว่าเป็นอย่างไร ด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยครับจะจอดรถได้ สอง คัน มีประตูบานเฟียมเลื่อนปิด ตรงส่วนนี้ลักษณะของการใช้เส้นสายในการออกแบบเนี่ยจะเป็นสไตล์โมเดิร์นจะสังเกตว่ามีเส้นตั้งกับเส้นนอนนะครับเน้นความเรียบแล้วก็อยู่ได้นานทีเดียว โครงการจะยกเป็น step นิดนึงนะครับสำหรับวางรองเท้าหรือว่าวางอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะเก็บไว้ตรงบริเวณหน้าบ้าน เข้ามาในตัวบ้านนะครับทาวน์โฮมที่นี่จะหน้ากว้าง ห้า เมตรนะครับ ลักษณะของการวางแปลนเนี่ยเขาจะไว้บันไดไว้ฝั่งหนึ่งทำให้เปิดพื้นที่ส่วน living area ได้กว้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นส่วนรับประทานอาหาร ซึ่งจะมีพื้นที่ครัวที่กั้นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ให้เลย ก็จะเป็นสัดส่วนแล้วก็จะไม่มีกลิ่นเข้ามารบกวนบริเวณรับประทานอาหาร เดี๋ยวพาเข้ามาดูกันด้านในสักนิดนึงนะ พื้นที่ครัวนะครับเขาจะบิวตัวเคาน์เตอร์เป็นตัว L แบบนี้ให้เลย top เนี่ยจะเป็นพวกหินสังเคราะห์แล้วก็จะมีหน้าบานให้ครับ ปกติครัวเนี่ยในบ้านจัดสรรเขาจะไม่ค่อยให้กันหรอก แต่ว่าโครงการเนี่ยเขาก็ทำมาให้เลย พวกวัสดุแบบนี้เป็นเกรดเดียวกับที่แถบในพวกคอนโดมิเนียมทั่วๆไปเลยนะฮะ สามารถใช้งานได้สะดวกดี ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะออกไปใช้ทำอะไรด้านนอกนะ แต่ว่าครัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องต่อเติมเพราะมันระบายอากาศได้ด้วย ส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำเนี่ยจะเป็น powder room ไม่ได้มีส่วนอาบน้ำใช้กระจกบานใหญ่ทำให้ห้องน้ำดูโปร่งมากขึ้น แล้วก็จุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของแบบนี้นะฮะก็คือเขาจะมีพื้นที่ของห้องเก็บของสูงมากทีเดียวเดี๋ยวเข้าไปดู พื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับสำหรับห้องเก็บของในทาวน์โฮมเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยหลาย ๆ บ้านก็มักจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ว่ามันเก็บของไม่พอเอยอะไรเอยนะครับ ตรงนี้เขาก็ทำพื้นที่เตรียมเอาไว้ให้อยู่ด้านหลัง ติดกับตรงบันไดนี้อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นมาชั้น สอง ขึ้นมาที่ชั้น สอง นะครับ ตัวบันไดเนี่ยหลังจากเราเดินขึ้นมาแล้วด้านหน้าเขาจะเปิดลักษณะของ Space ให้เป็นพื้นที่ของ Family Area เหมือนเป็นบริเวณพักผ่อนทำกิจกรรมในครอบครัว ตรงส่วนเนี้ยจะติดระเบียงซึ่งออกไปด้านนอกได้ Highlight อีกอย่างที่น่าสนใจเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ เฟรมอลูมิเนียมเนี่ยไม่ใช่ใช้เพื่อการตกแต่งความสวยงามอย่างเดียวนะ มันยังมีฟังก์ชันด้วยเพราะมันเป็น sliding shade นะครับผม เราก็สามารถเลื่อนได้ ถ้าสมมุติว่าแสงเข้ามาช่วงไหนเนี่ยเราก็ช่วยกรองแสงที่เข้าไปสู่บริเวณ living area ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ ส่วนด้านฝั่งเนี้ยมันจะเป็นเฟรมที่ เป็นเฟรม fix นะครับ เพราะว่าจะช่วยบังสายตาจากตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ทำให้เวลามองออกมาเข้ามาจากหน้าบ้านเนี่ยมันดูเรียบร้อยสวยงาม แล้วก็ไม่ดูว่ามีคอมแอร์วางคอยร้อนรกรุงรังอย่างนี้นะฮะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นส่วนของเป็น Master Bedroom ในห้อง Master Bedroom นะครับก็จะมีส่วนที่เป็นห้องน้ำในตัว แล้วก็สังเกต Space ตรงนี้นะ ผมว่ากว้างมากทีเดียวเนื่องจาก เวลาในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาวางเตียง หก ฟุตใช่ไหมฮะ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ที่จะบิ้วตู้เสื้อผ้า บิ้วโต๊ะแป้ง แล้วก็ตรงนี้เหลือเยอะมาก ถ้าคุณอยากตั้งชุดโต๊ะทำงานหรือเก้าอี้เนี่ย ตรงนี้เราสามารถบิ้วได้ยาวเลย แล้วก็มันยังเหลือพื้นที่ที่คุณจะมาเล่นโยคะตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าที่มันเหลือ สามารถแบบนอนได้เลยอ่ะ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยจะเป็นกระเบื้องแกรนิโตแผ่นใหญ่ฮะ มีสุขภัณฑ์ของ American Standard แล้วก็บานกระทุงที่สามารถระบายอากาศออกไปด้านนอกได้ ก็จะเข้าใช้งานได้สะดวกจากในส่วนของห้องนอนใหญ่ครับ ผมค่อนข้างชอบ space ของโถงบันไดชั้น สอง ขึ้นมาชั้น สาม นะครับ พื้นที่ส่วนนี้เราสามารถห้อย chandelier สวยๆ เพื่อตกแต่งได้ แล้วมันก็จะได้บรรยากาศดีทีเดียว ด้านหน้าของชั้น สาม เนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็ก ซึ่งห้องนอนเล็กก็จัดว่าไม่เล็กนะ จริงๆแล้วเป็นไซส์ห้องนอนใหญ่ของทาวน์โฮมบางโครงการเลยก็ว่าได้ เป็นห้องนอนเล็กที่วางเตียง ห้า ฟุตได้นะ แล้วก็มีระเบียงออกไปด้านนอกด้วย ตรงระเบียงด้านหน้าเนี่ยเขาจะมี shading เป็นลักษณะของระแนงอลูมิเนียมนะครับ ช่วยในการตกแต่งแล้วก็ทำให้มันดูมีบรรยากาศเหมือนแบบเวลาเราไปนั่งอยู่บ้าน ชานบ้านข้างนอกแล้วก็จะมีเสามีหลังคาขึ้นมานะ ตรงพื้นที่ส่วนนี้ก็จะสามารถวางเป็นโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะเขียนหนังสือได้ สามารถบิวตู้เสื้อผ้าได้ยาวตลอดแนวเลย ห้องด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นห้องนอนเล็ก เดี๋ยวพาเข้าไปดูกัน ตรงนี้เป็นห้องนอนเล็กพื้นที่เนี่ยพอสมควรทีเดียวแหละ สามารถวางเตียงแล้วก็เดินรอบเตียงได้นะครับสำหรับเตียง สามจุดห้า ฟุต เพราะฉะนั้นลูกถ้าอยู่ห้องนี้มันก็จะไม่อึดอัด ก็พากันไปดูมาแล้วนะครับสำหรับพื้นที่ของ Town Avenue Merge หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรเนี่ยถ้าเป็นขนาดจริงๆ เราดูกันเนี่ยก็เทียบเท่าบ้านเดี่ยวในหลายๆ โครงการทีเดียวนะครับ ถ้าคนที่ไม่ได้อยากได้ที่ดินเยอะๆ แต่อยากได้โครงการที่สามารถเข้าถึงรถไฟฟ้าได้ในระยะ หกถึงเจ็ดร้อย เมตรเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านเปล่ากันด้วย จะได้เห็นว่าบ้านที่โครงการส่งมอบเนี่ยแตกต่างจากบ้านตัวอย่างที่เราพามาดูกันยังไงไป ด้านหลังผมนะครับเป็นบ้านเปล่าของโครงการ จะเห็นว่าลักษณะของการใช้ฟินอลูมิเนียมแนวตั้งนะมันช่วยสร้างความน่าสนใจของหน้าตาตัวบ้านได้เป็นอย่างดีทีเดียว เดี๋ยวเดินเข้ามาดูด้านในนะครับ ส่วนเนี้ย จะเป็นที่จอดรถสามารถจอดได้สองคัน ด้านในเนี่ยโครงการจะปูกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบ หกสิบ มาให้ ฝั่งที่เห็นด้านขวามือก็จะเป็นส่วนของห้องเก็บของห้องน้ำแล้วก็จะเป็นส่วนครัวที่กั้นประตูกระจกครับผม ด้านหลังก็จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้น สอง กัน Space ด้านหน้าของชั้น สอง นะครับ จะเป็นส่วนของ living area ที่นั่งพักผ่อน จะเห็นว่าประตูเนี่ยสามารถเปิดออกไปได้โล่งเลย แล้วก็เห็นส่วนที่เป็น shading screen เราสามารถเลื่อนเปิดปิดบังแสงแดดได้นะ เวลาไม่ว่าจะเป็นแดดมาในช่วงเวลาไหนก็ตามเนี่ยก็สามารถดันเลื่อนได้ง่ายทีเดียวนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นส่วนของ master bedroom เดี๋ยวพาเข้าไปดู space กันนิดนึง ในห้องนี้เป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถวางเตียงเนี้ยหกฟุตได้เลย พื้นที่เขาค่อนข้างกว้างขวางทีเดียว ทางขวามือของผมเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยโครงการจะให้ top เป็นแกรนิโตสีดำ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ เดินเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สุขภัณฑ์ของ American Standard นะ ชั้น สาม นะก็จะแบ่งเป็นห้องนอน สอง ห้อง ด้านหน้าที่ผมเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็ก แต่ว่าอย่างที่เราเล่าให้ฟังในบ้านตัวอย่างที่ตกแต่งว่าห้องนอนเล็กอ่ะเขาก็ไม่เล็กหรอก ขนาดก็เหมือนห้องนอนใหญ่ในบ้านจัดสรรที่เป็นทาวน์โฮมสองชั้นทั่วๆไปนะ สามารถมีระเบียงออกไป พื้นที่ความกว้างความลึกของระเบียงเนี่ยค่อนข้างจะลึกทีเดียว พอที่จะเอาโต๊ะเก้าอี้เล็กๆเนี่ยออกไปนั่งช่วงเช้าๆที่แดดยังไม่แรงนะครับ ออกไปนั่งจิบกาแฟตอนเช้าๆเนี่ยก็ เสาร์อาทิตย์วันหยุดก็น่าจะได้บรรยากาศในการพักผ่อนดีทีเดียว ซึ่งห้องนอนชั้น สาม ของ สอง ห้องเนี่ยก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู space คร่าวๆนิดนึงก็จะใช้กระเบื้องแกรนิโตเป็นแผ่นใหญ่ หกสิบคูณหกสิบ นะครับ สุขภัณฑ์ก็เป็น American Standard วัสดุเนี่ยก็เป็นเกรดเดียวกันกับชั้นล่างเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกันนะ เดินเข้ามาในห้องนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนเล็ก ที่เมื่อกี้เราได้เห็น space ในบ้านที่ตกแต่งกันแล้วว่านอกจากวางเตียง สามจุดห้า ฟุตแล้วเนี่ยมันจะมีมุมที่สามารถทำตู้ทำโต๊ะเขียนหนังสืออะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะแบบ flexible แล้วก็มีขนาดพื้นที่ใช้สอยที่เหมาะสมนะครับผมที่โครงการนะครับในทุกห้องนอนเนี่ยเขาจะมีแอร์ ติดให้เลยครบทุกจำนวนห้องนอนนะก็เป็น standard ของโครงการเลย ก็พาไปดูรายละเอียดของ Town Avenue Merge รัตนาธิเบศร์กันมาแล้วนะครับ ผมว่าจุดเด่นหลักๆของโครงการที่เนี่ยมันเป็นเรื่องของทำเลครับ ที่อยู่ห่างจากรถไฟฟ้าสถานีสามแยกบางใหญ่เนี่ยประมาณสัก หกถึงเจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆทาวน์โฮมในแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยอาจจะมีเยอะ แต่ว่าระยะใกล้ขนาดนี้ในของแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยก็มีให้เลือกไม่เยอะนักนะครับผม อย่างถ้าสมมุติว่าทำงานในเมืองเนี่ยนั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีสามแยกบางใหญ่ แล้วก็เดินมาตรงปากซอยวัดมะเดื่อนิดนึงนะครับ ก็สามารถนั่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้ามาที่โครงการได้ เรียกว่าเป็นทาวน์โฮมที่เดินทางกลับบ้านโดยรถไฟฟ้าได้สะดวก ระหว่างทางกลางซอยเนี่ยก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นที่มีที่จอดรถให้ด้วย สามารถแวะซื้อข้าวของเล็กๆน้อยๆได้ ทำเลตรงนี้ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็อีเกียบางใหญ่มาก ถ้าจะไปช้อปปิ้งเนี่ยจากโครงการปุ๊บนิดเดียวตรงบางใหญ่ก็ทราบกันดีนะครับ ว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างของชาวนนทบุรีอยู่รองรับนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะพอได้ข้อมูลกันไปพอสมควรนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจก็ติดต่อโครงการลองเข้ามาดูกันได้นะครับ ผมขึ้น contact ไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe The Living by อยู่สบาย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆว่าเราจะพาไปดูโครงการที่ไหน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม